สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ <coughs> วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการต่อแผนนะครับด้วยไม้นะครับ เพราะว่าหลายครั้งพอเจอปัญหาว่าไม้ที่เราใช้ทำแผนจะสั้นไปนะครับ แต่นะครับ มีข้อนะครับที่ช่วยเราได้นะครับ ก็คือการต่อไม้นะครับ ลักษณะของผมนะครับ ผมจะใช้ไม้อยู่2แผ่นนะครับ แล้วก็เลื่อยนะครับ ให้มีแนวเฉียงที่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้กาวร้อนติดนะครับ ใช้กาวร้อนติดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ และนะครับผมนะครับก็ยังเสริมความแข็งแรงนะครับ โดยที่จะมีไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ โดยทำเครื่องหมายบากไว้นะครับ เพื่อเป็นรอยเชื่อมระหว่างไม้อีก2แผ่นอีกทีหนึ่งนะครับ เหตุผลว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ครับ เพราะหลังจากนี้นะครับ เราก็จะมีการปัดไม้นะครับจาก3มิลเนี่ยนะครับ 3-4 มิลเนี่ยนะครับ ก็จะให้บางเหลือประมาณ2มิลนะครับ โอกาสที่ไม้ตรงที่เรารอยต่อเนี่ยนะครับเวลาเราดัดเข้าโค้งกับตัวเรือเนี่ยจะหักออกก็มีสูงนะครับ ผมก็เลยใช้นะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวประสานนะครับ ระหว่างตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเห็นไหมครับ ผมก็จะใช้ไม้ตัวนั้นนะครับ โดยใช้กาวร้อนเป็นตัวประสานนะครับ ระหว่างไม้2แผ่นนะครับ ก่อนที่จะทำการปัดให้เข้ารูปนะครับ แล้วก็ได้ความหนาตามที่ต้องการเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวหากมีเทคนิคยังไงนะครับ ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ เหมือนต้นไม้ครับ ต้นไม้ต้องการปุ๋ยต้องการน้ำนะครับ คนทำคลิปก็ต้องการนะครับ ยอดติดตามนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ผู้ แชร์นะครับ เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจและนะครับ จะเป็น แรงกระตุ้นนะครับ ให้อยากทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ